สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้ นี่มีงานครับ มีงานของหลานนะครับ วันนี้มางานแต่งครับ ชมบรรยากาศนะครับ ชมบรรยากาศในการทำกับข้าวครับ ครับผมบรรยากาศสดๆครับ
สุดยอดความเหนียว
ครับวันนี้ครับมีงานแต่งของหลานนะครับ วันนี้ ซอยจุกัน
ไม่ยังน่ะ ได้ไหม
ลองดู ว้าวใส่ก่อนฮะ
เนี่ย
โอ้น่ะ
แดงแก้วอย่างมุก
นี่จ้ะ
ไม่ยังไงไม่ยัง โมแมน
สุดยอดครับ ตอนนี้ก็มา บ้านงานครับ มาซอยจุกันครับ
นั่นเขาจะเอาย่างสินะ
เบาๆ เป็นงานของ ญาติเดียวกันนะครับ แต่ว่า
โอ้จะเอาตอน
ตอนนี้ก็
กินสิ้นไปออกเด้อเขาสิย่าน
ยอดปะ จุ
บ่ได้บ่ได้บ่มีเพียแล้ว
กำลังแซ่บนะเมื่อกี้นะเอาไปเพิ่นเบิดบ่นี่ไหม
ละให้ไว้เอาไปเบิดเอาไปขวดใช้ลาบ ขวดใช้ลาบ
เออเพิ่นก็มาปานบักแตงหยังเฮ็ดทานนั่นเด้
หลานใส่หลานใส่
ภาพบรรยากาศของการ
หลานใส่
มางานแต่งครับ
จะปิดทั้งคนได้เบิดแล้ว
เล็กๆน้อยๆครับช่างหนุ่ยพาเฮ็ด มีลาบครับ พระกำน้ำปอ ลงยูทูบป่ะ
หมอ
ตรงนี้กันนี่ สักหน่อย ยกแก้วสักหน่อย
โอเค
โอ้ สุดยอดครับโอ้ สุดยอดเลย
เอาเนี่ยเอา
ครบสูตรครับ
ไปปิ้งเด้อเอาไปปิ้งเด้อล้างมือก่อน
ตอนนี้ก็ได้เนื้อนะครับ ได้เนื้อสดๆจาก เนื้อวัวเนาะไอ้เนาะ เนื้อวัว เราจะย่างกันครับ งานแต่งหลาน ครับวันนี้มี เมนูหลายอย่างครับพี่น้อง เมนูหลายอย่าง
สุกแล้วบ่ อย่าสุกหลายเด้อมันบ่แซ่บเด้อมันบ่หวาน
เดี๋ยวครับ
ของเจ้า
นะ <laughs> เอาก็ <laughs> เยี่ยมจริงๆ ครับผม
แซ่บอีหลี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาคนสิ
คนใจหน่อยพี่น้องโอ้มี
เอาไป ช่างหนุ่ยดับข้าวด้วยนะครับ
จ้ะ
ดับข้าวด้วยอะไร
โอ้ได้ครับได้ครับผม
ดับข้าวด้วย
เอาเราหยอดนี่ก็ได้นะ
ด้วยหง
โอ้ยหาเว่าไรเจ้าจะเอาเหล่าหยอดนี่ที่ไหนเนาะ
มาว่าบรรยากาศสดๆครับ วันนี้มีงานมางานแต่งงาน ครับช่วงเย็นๆครับพี่น้อง
กินน้ำข้าวเอาให้เราช่างหนุ่ยพระเฮ็ด
ครับ
แซ่บตรงนี้ครับ
กินกันสนุกสนานครับพี่น้อง บ้านเฮา
เอาจวดจวดจวด
โอ้โห
จวดจวดจวดเอา
จดเลยครับโอ้นี่หลวงปานยอกเข้าไปโอ้สด จากบก
ข้าวไม่ยาก
เอาให้คนไทย้
โอ คนไทยจากบกนะครับ
เอาสีมึงดูมาได้ไหน ใส่ที่เพียงบักแคนได้นี่ บ่ใส่อย่างยางเลย
สุดยอดไอ้สุดยอด ขอตับเลย
ไทยบ้านไทยบ้าน แต่ขาดข้าวคั่วนิดนึง
เอา เดี๋ยวให้จาก่อนจาก่อน
โอ้ยแซ่บแซ่บแซ่บ
ของล้ำอยู่ที่คนมากครับพี่น้อง
ครับ
ของล้ำอยู่ที่คนมากคือจาก่อนครับ
นี่ครับ หมอลำอยู่ที่เขามัก
ครับผม
เขามัก
ของล้ำอยู่ที่มากกระสักกรรมแล้วครับ
เอาละครับ
โอ้โห
ยังไงเลย ยัง
สุดยอดครับ
ยัง
โอ้ย
เดี๋ยวน้อยมันเย็นเลย
สุดยอดครับ
น่า เดี๋ยวรถมันเย็นเนาะ
กลับก่อนกลับก่อน
เอาเอา
ครับกลับก่อนครับ
ครับผม
ว้า
ยิบเลยครับ
ตัด
เนื้อมาไม่เขา
ฮะ ครับเดี๋ยวเสียบพัดลมเพื่อครับ นี่บรรยากาศสดๆของการกลับมาจาก งานแต่งงานครับจาก ขุนตาลจังหวัดเชียงรายครับ พี่น้องเราก็อยู่เต็มนะครับผม เอาบรรยากาศสดชื่นมากครับบรรยากาศ มันมวน พัดลม วันนี้พัดลมไม่ออกเลยช่างหนุ่ยไม่ว่างครับ
กันซอยทั้งตัดเนี่ยสุดยอด กันซอยทั้งขวาง
ครับเจอกับลงปานครับลงปาน
สองตีนเลย
คือสีแซ่บคือสีแซ่บ
วิธีแซ่บหลายครับครับ ครับ โอ้ยเนี่ยฮ้อนๆสดๆครับพี่น้อง
เสียบ่ต้องห้องให้ดอกสิงโตบนห้องให้บ่ที่นี่
โอ้นี่ต้องเจอพริกลาบครับ
สิงโตห้องให้
ว้
ลาบอุ้ย
เออ
าครับ
หน่อยนึง
สุดยอดครับ
สิงโตห้องให้
โอ้ย
พริกลาบ
บ่แม่นเสียห้องให้
พริกลาบไม่ใช่ปะน้อมมัน
จากบกเนี่ย
ดอกคำเต้
บ่แม่นเสียห้องให้เด้สิงโตห้องให้เลย
เออเอาลองให้อีเบิ่งได้เอาลองให้อีเบิ่งได้ ผู้ใดสิเป็นอีเบิ่ง
เอาให้คนปิ้งนะ
เอา
มาหาคนปิ้งครับตอนนี้ครับ เอา จดครับ โอ้ยสุดยอดครับสุดยอดครับวันนี้ช่วยปนครับช่วยปน ของเรา สุดยอดครับ เนื้อสดๆย่างใหม่ๆครับ
ย่างหมา
พี่น้อง <laughs> หลายแซ่บหลาย ชมบรรยากาศครับ
เนี่ย ยาก
หลายแซ่บหลายกินหน่อยแซ่บหน่อยนะ เอาเลยเอามาเนี่ยเผาเนี่ย
บรรยากาศของการ กลับมาจากงานแต่งงานครับ
เที่ย
เพี้ยจังไหนโมเมนต์เพี้ยกันน่ะ
บ้านทุ่งทอง
แก้บักแก้เทศกัน
ได้ช่วยกัน
มันไม่เพี้ยเพี้ยไปแล้ว
ครับผม
ไปเช็ค
โอ้ยายกินก็มาเพี้ย
โอ้พี่น้องเราเยอะแยะมากเลยครับ
โมเมนต์เพี้ย
ครับช่วยกันทำ
แก้วมาเพี้ยเทศ
กับข้าวนะครับช่วงนี้นะครับ
เอาซุปกับนี้ผม
ตอนเย็น
พี่อันสุกให้พี่สุกด้วย
แต่ตัวนี้ก็เอาเนื้อมาย่างครับ
อันซุปนี่ย่างซุปนี่
เสือร้องไห้
อันนี้มัน
อ๋อโอ้โหพวกเนี้ยตัว
มันบ่สุก เขามาแบบสะดุ้ง
นี่เป็นน้ำพริกอย่างก็โอ้น้ำพริกข้าว
น้ำปีบักเขือเทศตัวนี้
อ๋อน้ำพริกมะเขือเทศครับ
มันจะกินอะไรลูก
ไม่เดี๋ยวไปคุกกันนั่น
เอาเบียร์เอาเบียร์บ่
ย่างเลย
เอาเบียร์บ่
มันข้าวกระยาไหม
โอ้กินชิ้นได้ดอกแก้ว
ตั้งกับพัดอันนั้น
บรรยากาศก็ สุดยอดมากเลยครับช่วงเย็นๆ
เดี๋ยวย่างนะเสีย โอเคไหม น้องกินหลายอะไรแล้วลูก
ยอด
เอาใจขันเข่าให้กินนั่น ขันเข่าให้ลูก
โอ้ตัวน้อยนี่ไหม
ได้เลี้ยงมือ
สวัสดีครับ
เราอยากกินนี่เอาเข่าให้นะ
จดเนี่ยเอ้าเขาไว้นะ
น้องกินไม่ได้ลูก
โอ้คือหมอแท้ จิ้มจากต้นนะ
สุดยอดเลย
เขาได้ เอาหมอครับพี่น้อง สด
ยอดสุกทุกตอน
ปานดึงให้นะ ปานดึงให้นะ
เออผู้หลวงวะ แดดผู้ไล่เหลือบ่ผู้หลวง นอนเลย
อันนี้เจ้าภาพครับ
ง่ายมองมาได้แล้ว
ขาว เขาคอนี่เจ้าภาพนะครับ บรรยากาศที่ว่า
มันเผ็ดนะลูก
ข้างบ้านครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับพี่น้อง ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ครับ นั่นฮอนเนาะเจอเนาะ
โอ้แซ่บแซ่บ
ว้าว โอ้ควันโซโซโซซ่า
อันนี้ได้เนาะ
บรรยากาศงานแต่งหลังมาจากเชียงรายนะครับ โอ้ด่านหอนแดงจึงครึ่ง โอ้ นี่แม่บ้านคั่วลาบครับ
นี่ละเขียดไม้แลนเขาป้าบุญ
คั่วลาบพี่น้อง
ไปยิบ อันได้เนี่ย
ลมมาเสีย
ร่มบ่เสียเลยวะร่มบ่ให้
ดึงให้นะจานดึงให้นะ
คั่วลาบ
ดึงให้หน่อย
พี่
ขอมั่งนะ
ไอ้ หลวง
ไอ้หัวน้ำมา
ครับ มันฮ้อนก็ยกโต๊ะได้ไปพุ้นอ่ะ ไล่ไปพุ้นอ่ะ มันฮ้อนนะ
ไปไล่พุ้นเหรอ
โอ้ มันกลางของกูได้ลมนะ คุณนี่
ครับ
นี่ ยายลมเนี่ยมากางไว้พี่ เดี๋ยว
อ๋อ ได้ครับ ได้ครับ เดี๋ยวผมกางเนาะ
โอ้ ตัดบาดที่นี่ โอ้ มาเอ็นเสือ เอ็นเสือ
โอ้ย จากบกได้ <laughs> เอา สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ยิ้มก่อน ยิ้ม
โอ้ ยิ้มหน่อย
ครับ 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 แล้วกล้องแล้ว
ครับ เดี๋ยวลงยูทูบนะ
ยูทูบเบอร์
ยูทูบเบอร์ครับ
ค่ะ
บรรยากาศของงานแต่งกลับมาจากเชียงรายครับ ช่วงนี้ สุดยอดครับพี่น้อง ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ การติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณหลายๆ ครับที่ติดตามนะครับ
แดงๆ ครับ หวานจวก
ครับ ครับ ตอนนี้ก็มีหลายวงนะครับ หลายวงครับ เพิ่นแยกย้ายกันกินไปนะครับ ผู้สูงอายุตอนนี้นะครับ
เพิ่นย่างแต่มื้อเช้าแล้วมันแข็งนะครับ อันนี้เอาย่างใหม่ๆ น่ะ แซ่บ
เหนียวไว้
โอ้ย ข้าวเหนียวเขาไม่กินหรอก
บ่
เออ อันนี้
เนี่ย กาด กาด
ผมหั่นทางไลตัดแล้ว
มาจากบ้านเจ้าสาวครับ
ไลแล้วไลขวางนี่ยำ
เลยมานั่งกินกัน
หั่นไลตัดนี่ยำง่ายครับ
ครับผม
หั่นทางเส้นตัดมันยำง่าย
เขาเอาข้าวเหนียวเอาลง บ้านซื้อข้าวผัดมาให้
มีตำ
ก็ยาก็เลยตักให้สวยหน่อยป้อนนะ มากินเองนะ
มีตำ มีตำมะแตงด้วยครับพี่น้อง สุดยอดมากเลยครับ
เอา แล้วกินไปแล้วบ่เตอไปคุย ไปกำผักเผาเรียนอยู่ หมดชวนอ่ะ จ้ะ
ย้ายด้วย ตายไม่ว่าเราเป็นลมอยู่
ได้เลย ม้วนอ่ะ กินแล้ว อันนี้ก็ยังหมอไปอุ่นนั่นน่ะ ได้นะ